สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราจะมาสาธิตคลิปวิดีโอตัวอย่างการโจรกรรมด้วยรูปแบบของ call center นะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นก็เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้เลยครับ กรณีที่ 1 มิจฉาชีพจะทำการโทรศัพท์โดยสุ่มเบอร์โทรศัพท์หาคุณ โดยมิจฉาชีพจะแอบอ้างว่าเป็นพนักงานจากสถาบันทางการเงินแห่งหนึ่ง เพื่อทำการสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคุณ และแจ้งยอดหนี้ที่คุณต้องชำระ โดยต้องชำระผ่านตู้ ATM หลังจากนั้นเมื่อเหยื่อถึงตู้ ATM เหยื่อจะทำการโทรกลับไปยังมิจฉาชีพ เพื่อสอบถามการชำระหนี้ โดยมิจฉาชีพจะบอกรหัสมา 3 ชุด โดยชุดที่ 1 จะบอกตัวเลขเกี่ยวกับเลขบัญชีของมิจฉาชีพ ชุดที่ 2 และ 3 จะเป็นจำนวนเงินที่มิจฉาชีพต้องการให้เหยื่อโอนไปให้ โดยมิจฉาชีพจะให้ทำรายการทั้งหมดผ่านเมนูภาษาอังกฤษ เพื่อง่ายและสะดวกต่อการล่อลวง กรณีที่ 2 ในกรณีที่ 2 นี้ คนร้ายจะทำการซุ่มอยู่บริเวณตู้ของ ATM เพื่อทำการรอให้กลุ่มเป้าหมายมาทำรายการที่ตู้ จากนั้นคนร้ายจะทำการแฝงตัวไปในกลุ่มของบุคคลทั่วไป เพื่อจะทำการจดจำและบันทึกรหัสผ่านของเหยื่อ